ลิงกับแว่นตา ลิงตัวหนึ่งกำลังเข้าสู่วัยชรา สายตาของมันเริ่มฝ้าฟางลงทุกวัน มันได้ยินคำบอกเล่าจากมนุษย์ว่า วิธีที่จะแก้ปัญหานี้ได้คือการสวมใส่แว่นตา รุ่งขึ้นมันจึงไปยังหมู่บ้านและขโมยแว่นตาของชาวบ้านมาหลายอัน เมื่อลิงกลับไปยังบ้านป่า มันก็สวมแว่นตาทั้งหมดไว้ตามร่างกาย ทั้งสวมที่หัว ผูกกับหาง และเอามาคล้องคอ แต่ก็ไม่มีแว่นตาอันไหนทำให้มันหายสายตาฝ้าฟางได้ และก็ไม่มีอันไหนอีกเช่นกันที่ทำให้มันมองเห็นได้ชัดเจนขึ้น ลิงจึงเกิดความโมโหและพูดขึ้นว่า ข้านี่โง่จริงๆ ที่เชื่อคำพูดอันเหลวไหลของพวกมนุษย์ ต่อไปข้าจะไม่เชื่อคำพูดของพวกมนุษย์อีกแล้ว แล้วมันก็ทำลายแว่นตาทั้งหมดทิ้ง นิทานเรื่องนี้สอนอะไรเรา นิทานเรื่องนี้สอนเราว่า ของมีค่าจะมีมูลค่าขึ้นมา ก็ต่อเมื่ออยู่กับคนที่มองเห็นคุณค่าของมันเท่านั้น แล้วพวกคุณล่ะครับ ยังคิดว่าสิ่งที่คุณมีอยู่เป็นของมีค่าสำหรับคุณอยู่หรือไม่